อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากจะพามาที่ร้านอาหารญี่ปุ่นโอมากาเสะร้านนี้ชื่อว่า Kinu by Takagi อยู่ภายในโรงแรม Mandarin Oriental คุณกดลิฟต์ขึ้นมาชั้นหนึ่งเชฟญี่ปุ่นจะรังสรรค์วัตถุดิบและเมนูที่ไม่เหมือนคนอื่นเลยเรามาคุยกับหัวหน้าเชฟญี่ปุ่นด้วยกันนะคะโนริสะไมดะนะคะไมดะซังค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ おはようございます。
เอาค่ะไมดะซังค่ะ
はい。
Your restaurant Kinu by Takagi
Yes.
How special ค่ะ
This restaurant, we do the Kyoto cuisine and then also the authentic, and then the keep high quality and only omakase.
The first menu that you recommend?
First menu, we will serve the white miso soup. And then this miso is a very special, come from Kyoto, like a small miso company, more than 100 years. So this one you cannot buy in supermarket, only for like a professional, like a chef, only for the restaurant.
ปกติซุปมิโซะเราจะเห็นไม่สีแดงก็จะออกเป็นสีเหลืองๆแต่ถ้าสีขาวมันจะหอมมากและที่สำคัญที่สุดหวานจากธรรมชาติ
And then also some egg tofu, taro root, make the mochi.
ทาโร่โมจิแป้งนำเข้าจากญี่ปุ่นแต่เผือกต้องประเทศไทยนะคะ
And then this one, liver prawn.
แล้วก็กุ้งไทยแลนด์
And then some Japanese mustard.
Second dish
Second dish, Japanese abalone. The one piece is around 300 grams. And then also this time the cauliflower and the abalone liver sauce. And then on top some Japanese like a shiso flower, the edible flower. This one good smell.
หอยเป๋าฮื้อญี่ปุ่น1 3 ชั่วโมงแล้วก็มาทานกับอะไรเป็นซอสตับของเป๋าฮื้อนะคะ The third one ค่ะ
Wagyu beef. Wagyu name is Hakata Wagyu, come from the Fukuoka prefecture. And then grade is A5 grade.
How you cook this one?
Three step. First, pan sear. Second, convection oven, like for the slow cook. And then last, charcoal. And then also some teriyaki sauce and fresh truffle.
โอ้โห
Yes, on the top.
เนื้อวากิว A5 นี้รับประทานธัญพืชฟังเพลงออกกำลังดีกว่าเราอีกดังนั้นเนื้อมันออกมามันก็จะโอ้ยละมุนจริงจังนะคะเอ้ยชีเดชเน่อันนี้อร่อยแน่นอนนะคะมาชิมนะคะจันทร์อังคารปิดนอกนั้นเปิดทุกวันวันละ2รอบรอบที่1คือรอบเที่ยงรอบที่2คือรอบ6 โมงเย็นวันนี้สุดพิเศษจริงๆเลยต้องขอการันตีให้ห้องอาหาร Kinu by Takagi ในโรงแรม Mandarin Oriental ชั้น2ให้เป็นอร่อย เลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ห้องอาหารญี่ปุ่น Kinu by Takagi ตั้งอยู่ที่ซอยเจริญกรุง 40 ภายในโรงแรมแมนดารินออเรียนเต็ลกรุงเทพ ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาด ได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับห้องอาหารญี่ปุ่น Kinu by Takagi คือเมนูนี้เลยครับ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังสวัสดีค่ะ